ณ ลุ่มน้ำสงครามแห่งนี้มีเรื่องเล่าของเครื่องปรุงชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเกลือ และเกลือที่ภาคอีสานถือเป็นเกลือสินเธาว์ที่มีมากกว่าความเค็ม
เกลือบ่อหัวแฮดท่านให้นึกถึง <laughs> นึกถึงอะไร ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนเนี่ยเขาให้นึกถึงไอ้ พวกปลา ถ้าเห็นปลาก็คือเขานึกถึงเกลือบ่อหัวแฮดคือมันสมบูรณ์แบบในน้ำมีปลาในนามีข้าว มันเป็นยังไงเขาจึงเรียกบ่อหัวแฮดอย่างนี้นะครับ คือบางคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดว่าแต่ก่อนมันมีนายพราน นายพราน นายพรานสองคนอยู่บ้านตาเดียว เขาเห็นแรดตัวหนึ่งมันมากิน มันมากินหญ้ากินโป่งเกลือแล้วแรดก็ตายตรงนี้แล้วก็ตรงที่เป็นบ่อเกลือเนี่ยเขาเรียกเป็นหินตับแฮด ที่เป็นตับของมัน มันจะมีบริเวณที่ประมาณหนึ่งงานนี่แหละ มันจะมีเฉพาะบริเวณนั้น แล้วเขาก็ตัดหัวลากขึ้นไปที่ลำห้วยที่เราข้ามมาเป็นลำห้วยหัวแฮดขึ้นไปถึงบ้านหัวแฮดนะครับนั่นแหละ มันเป็นประวัติมาอย่างนี้ครับประวัติเกลือบ่อหัวแฮด
และวันนี้เราจะตามรอยนิทานเกลือที่บึงกาฬหรือที่เรียกว่าเกลือบ่อหัวแฮดแหล่งเกลือบ่อที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยและทำมาหลายชั่วอายุคนแล้วอีกทั้งเป็นเกลือที่ขุดลงไปเพื่อนำน้ำเกลือที่อยู่ใต้ดินมาต้มและเชื่อไหมคะว่าบ่อน้ำบาดาลเหล่านี้อยู่ใต้แม่น้ำสงครามเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดบึงกาฬกับสกลนครที่ต้องขุดบ่อลึกลงไปใต้แม่น้ำไม่น้อยกว่า สี่สิบ เมตรดังนั้นการทำบ่อเกลือที่นี่จึงแตกต่างจากที่อื่นโดยการใช้น้ำบาดาลที่เป็นน้ำเค็มใต้แม่น้ำสงครามซึ่งเป็นน้ำจืดและที่สำคัญทำการต้มเกลือได้เพียงช่วงหน้าแล้งเท่านั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นคือทำไมน้ำบาดาลที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินถึงมีรสเค็มและสามารถนำมาต้มเป็นเกลือได้นั่นอาจเป็นเพราะในพื้นที่ภาคอีสานเคยเป็นทะเลมาก่อนจริงหรือไม่ก่อนที่จะมาเป็นผืนดินแล้วกลับไปเป็นทะเลซ้ำไปซ้ำมาไม่ต่ำกว่าสามรอบจึงทำให้มีชั้นของน้ำทะเลใต้ดินอีกหลายชั้น ท่ามกลางวิถีชีวิตของคนทำเกลือที่นี่ นอกจากทำเกลือในหน้าแล้งแล้ว ช่วงฤดูน้ำหลากซึ่งมีน้ำท่วมขังกว่า สี่ถึงหก เมตร ที่นี่จึงเป็นเหมือนพื้นที่ป่าชุ่มน้ำแบบชั่วคราวประมาณ สามถึงสี่ เดือน จึงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ทำอาชีพหาปลา เก็บบัว ยกยอ และทำกระชังปลาเพื่อนำปลามาทำปลาร้า ที่มากไปกว่านั้น เกลือบ่อหัวแฮด ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เคยเข้าประกวดเกลือโลก เพื่อใช้ในการหมักดอง ซึ่งเกลือบ่อหัวแฮดนี้ได้ติดอันดับสองของโลก ในการเป็นเกลือที่มีรสชาติอันโดดเด่น รองเพียงแค่เกลือจากโอกินาวะของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น
การทำเกลือของเราเราเอาน้ำมาจากพื้นดินแต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่ก็ใช้ ใช้ไอ้ลอกดึงขึ้นมา แต่แต่พวกผมทุกวันนี้ใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นมา เอาฟืนใส่แล้วก็ต้มประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงมันก็จะแห้งลงเป็นเกลืออย่างเงี้ยแล้วก็ตักนี่หม้อหนึ่งนี่มันได้เกลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเอกลักษณ์ของเกลือบ่อหัวแฮดคือ เอาไปหมักดองทำปลาร้า ทำกับข้าวทำอะไรนี่เขาว่ามันอร่อยอย่างเงี้ยครับคือ ถ้าปลาร้าเอาไปหมักดองนี่คือความเค็มความ อะไรของมันยังอยู่คงที่เราต้มตามธรรมชาติครับไม่มีการฟอกอะไรคือเราสูบน้ำขึ้นมาเราก็ต้มน้ำมันจะใสเหมือนเหมือนน้ำฝนมันไม่มีสิ่งเจือปนอะไรมันเป็นเกลือธรรมชาตินะครับ
กรรมวิธีในการทำเกลือของที่นี่ซึ่งอยู่ใต้น้ำของแม่น้ำสงคราม โดยชาวบ้านจะสูบเกลือขึ้นมา ส่งต่อไปยังบ่อต้มเกลือ และใช้ระยะเวลาในการต้ม เป็นระยะเวลานานประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้น้ำเกลือที่ต้มตกผลึกเป็นเกลือสินเธาว์ โดยจะได้เกลือครั้งละ หกร้อย กิโลกรัมสำหรับผลึกเกลือที่นี่จะมีความขาวบริสุทธิ์สวยมาก โดยเฉพาะเกลือหัวแรกหรือดอกเกลือจะมีลักษณะเป็นผลึกพีระมิดไม่ใหญ่มาก รสชาติดีเค็มไม่มากนัก จึงเป็นที่นิยมในธุรกิจสปา นอกจากนี้เกลือบ่อหัวแฮดแห่งนี้มักถูกนำไปใช้ในการหมักดอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำปลาร้า เนื่องจากความเค็มของเกลือจะมีความคงที่ไม่มีการแปรผัน จึงทำให้ปลาร้าที่หมักคงความอร่อย และยังคงรูปของการเป็นตัวร้าได้อย่างชัดเจนและนี่จึงเป็นการตามรอยเส้นทางของเกลือโบราณที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า สองร้อย ปี ที่ยังคงวิถีของคนทำเกลือแบบดั้งเดิม แม้จะเปลี่ยนแปลงบ้าง หากแต่เป็นเพียงเล็กน้อยตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ซึ่งเมื่อได้มาสัมผัสจะทำให้เราพบว่าวิถีแห่งการทำเกลือที่เป็นมากกว่าการเป็นเกลือธรรมดาธรรมดา ทว่ายิ่งทำให้เกลือเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ดังที่คนโบราณเรียกเกลือที่นี่ว่า ทองคำขาวแห่งลุ่มน้ำสงคราม
คือเกลือบ่อหัวแฮดมันเชื่อมโยงอยู่สองภาคฝั่งครับไปถึง ประเทศลาวคือแต่ก่อนนี่คือเอาเรือเอาเกลือลงไปนี่นะครับล่องลงไปตามแม่น้ำจากแม่น้ำสงครามก็ไปแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงก็ล่องลงไปถึงแถวท่าอุเทนนครพนมมุกดาหารไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับมันเชื่อมกันระหว่างสองฝากฝั่งคือประเทศลาวเขารู้จักหมดครับเกลือบ่อหัวแฮดจนถึงอุบลราชธานีข้างบนก็ถึงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายแต่ก่อนทั้งไปขายทั้งไปแลกอะไรผู้เฒ่าผู้แก่พูดให้ฟังแต่ก่อนมันเป็นเป็น ใช้ใช้เกลือแทนเงิน จนเขาให้เป็นสายทองคำขาว ของท่าสะอาด คือบ่อเกลือ
แม้ว่าเกลือบ่อหัวแฮดมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของการเป็นเส้นทางการค้าในอดีตก็ตาม หากแต่ปัจจุบันเราจะพบว่ามีกลุ่มผู้สืบทอดการทำเกลือสินเธาว์ณบ้านท่าสะอาด มีสมาชิกเหลือเพียง สิบสอง ครอบครัวเท่านั้น จึงจัดตั้งเป็นกลุ่มผู้ผลิตเกลือสินเธาว์บ้านท่าสะอาด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามกฎหมายควบคุมเกลือสำหรับการบริโภคที่ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้กำกับไว้ปัจจุบันโรงต้มเกลือจะตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำสงคราม มีกระทะต้มเกลือหนึ่งกระทะต่อโรง โดยแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นเตาวางกระทะต้มเกลือ บ่อพักน้ำเกลือที่ขุดลงไปในดินประมาณ สอง เมตร ลักษณะของโรงต้มเกลือจะเป็นการสร้างตูบหรือเพิงพักสำหรับคนต้มเกลือ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นแรงงานในครัวเรือน สองถึงสี่ คน ส่วนเตาต้มเกลือจะสร้างด้วยอิฐโบกปูนรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขุดลึกลงไปในดิน และสูงขึ้นมาพ้นผิวดินเพียงเล็กน้อย แต่มีความลึกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร โดยจะเปิดช่องใส่ฟืนไว้ สี่ ช่องเตา ตามขนาดของกระทะต้มเกลือ ซึ่งการสร้างกระทะต้มเกลือในปัจจุบันจะมีขนาดกว้าง สองร้อย ยาว เจ็ดร้อยยี่สิบ ลึก ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นขนาดมาตรฐานที่คนต้มเกลือมักนิยมใช้กัน ซึ่งเตาหนึ่งจะสามารถตักเกลือได้สองครั้ง คือกลางวันหนึ่งครั้ง กลางคืนหนึ่งครั้ง ดังนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหม้อต้มเกลือนี้จะผลิตเกลือได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ทั้งนี้กลุ่มคนต้มเกลือจะขุดบ่อน้ำเกลือบาดาล ลึก สามสิบถึงห้าสิบ เมตร เพื่อใช้ร่วมกัน โดยจะทำขึ้นสองบ่อ ซึ่งคนต้มเกลือจะมีสิทธิ์ในการสูบมาใช้ต้มเกลือ พร้อมทั้งต้องจ่ายเงินภาษีให้กับเทศบาลตำบลท่าสะอาด โดยในแต่ละวันผู้ต้มเกลือจะผลัดเปลี่ยนกันสูบน้ำเกลือไปเก็บไว้ในบ่อพัก จากนั้นจึงเติมลงไปในกระทะต้มเกลือจะใช้เวลาสูบน้ำประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือชั่วโมงครึ่ง โดยจะใช้น้ำเกลือประมาณ หนึ่ง ลิตรครึ่ง ถึง สอง ลิตรด้วยกัน
มันจะเป็นเกลือแล้วมันความเข้มข้นของน้ำ
อ
เริ่มได้ที่แล้วครับ
ื ม
ไอระเหยของน้ำมันออกไปเรื่อยๆมันก็เป็นเกลือแล้วไอ้ที่มันลอยๆแล้วก็โดนแล้วก็ตกตะกอนไปเรื่อยลงไปเรื่อยแล้วก็ไป รวมตัวกันก็อยู่ข้างล่าง ความเข้มข้นมันก็เรื่อยๆก็เป็นเกลือครับ
อืม อ้าว แล้วดอกเกลือมันต้องเป็นยังไงอะคะ?
ตัวตัวนี้ที่มันลอยๆอยู่ครับ ตัวนี้หมายถึงว่าพวกนี้มันจะเกลือมันจะจะเบา
อืม อืมแล้ว
ที่เขาจะทำสปาอะไรนะครับ
เราต้องใส่ไฟกี่ครั้งอะคะ?
ผมใส่ผมมาในเวลานี้ผมมาทุกวันผมจะมาตอนกลางคืนช่วงสองทุ่มผมมาแล้วผมก็ผมดูปริมาณของไอ้น้ำที่มันลดลงแล้วผมก็เติมไฟใส่ผมก็กลับนอนอย่างเดียวตอนเช้ามาก็เป็นเกลือเลยครับ
อืม ยากไหมคะทำเกลือ?
ว่า ไม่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 ยากมันอยู่กับเราอยู่กับมันอยู่อยู่กับเรารู้จักเวลามันกลางคืนนี่มันมันจะแห้งเร็วกว่าปกติกลางวันนะเพราะว่าอากาศมันเงียบสนิทมันไม่ไม่มีลม
เราทำเกลือก็ สอง รอบ รอบเช้ากับรอบเย็นอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
อืม
รอบเช้าเนี่ยก็นี่หม้อในรอบเช้าประมาณตีสี่กว่าผมตักตักแล้วผมเอาน้ำเข้าใส่ใหม่แล้วก็เอาเติมไม้เติมฟืนแล้วก็ตอนเย็นสี่โมงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงผมก็ได้ตักอีกแล้วเมื่อกับวันหนึ่งสองรอบครับ
อืม แล้วตอนนี้เราใส่ไฟรอบนี้เราจะต้องใส่ไฟอีกไหมคะ?
ไม่ใส่ครับกลับบ้านนอนอย่างเดียวแล้วถึงเวลาพักผ่อนแล้วครับ
อืม
เช้ามืดของวันนี้เป็นเวลาตีห้าและทุกๆเช้าอย่างนี้คนต้มเกลือจะเดินทางออกจากบ้านเพื่อตักเกลือเตาแรกของเช้าวันนี้ในแต่ละวันงานคนต้มเกลือจะเริ่มจุดเตาตั้งแต่เช้ามืดหรือราวๆเวลาประมาณหกโมงเช้าจากนั้นจะนำฟืนมาใส่เตาเพื่อส่งความร้อนให้น้ำเกลือในกระทะเดือดโดยจะต้องดูแลไฟให้ความสม่ำเสมอเคี่ยวเกลือไปเรื่อยๆจนกระทั่งประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นจึงจะเริ่มตักเกลืออีกหนึ่งรอบเมื่อเกลือสุกแล้วคนทำเกลือจะใช้คราดกวาดเกลือมากองรวมกันแล้วจึงตักเกลือออกจากกระทะพักให้สะเด็ดน้ำทั้งนี้เพื่อให้น้ำเกลือหยดลงไปยังบ่อพักน้ำซึ่งอยู่ข้างใต้นั่นเองและเมื่อตักเกลือหมดแล้วจึงจะสูบน้ำจากบ่อพักน้ำขึ้นมาใส่กระทะอีกครั้งจากนั้นจึงเริ่มจุดไฟอีกรอบเพื่อเคี่ยวเกลือไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือจะสุกอีกรอบในรุ่งเช้าของวันถัดไปทั้งนี้ปริมาณเกลือที่ได้ในแต่ละปีจะขึ้นอยู่กับฟืนขนาดของเตาต้มเกลือและรอบในการต้มเกลือของแต่ละเตาโดยฟืนหนึ่งคันรถหรือประมาณหนึ่งตันจะสามารถต้มเกลือได้สามสิบตันซึ่งในแต่ละปีเตาต้มเกลือหนึ่งเตาจะต้องพยายามหาฟืนมาต้มเกลือให้ได้ประมาณสามสิบคันรถดังนั้นเกลือบ่อหัวแฮดในแต่ละเตาจะสามารถผลิตเกลือได้ประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพัน ตันต่อวันซึ่งราคาเกลือบ่อหัวแฮดจะอยู่ที่ประมาณตันละ สองพันห้าร้อย บาทซึ่งส่วนใหญ่จะมีผู้มารับซื้อโดยตรงโดยผู้ต้มเกลือจะบรรจุเกลือตามขนาดต่างๆที่ผู้ซื้อต้องการ โดยวิถีของคนทำเกลือบ่อหัวแฮดนั้น ในรอบหนึ่งปีจะสามารถต้มเกลือได้เพียง หกถึงเจ็ด เดือนเท่านั้น และจะหยุดการต้มเกลือประมาณ ห้าถึงหก เดือน เพื่อฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม ภายหลังจากที่พื้นที่นี้จะถูกน้ำท่วมขังกินเวลานานนับ สาม เดือน หรือประมาณต้นเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม
เป็นวิถีชีวิตแบบว่ามันเป็นภูมิปัญญาของ พ่อแม่ของบรรพบุรุษที่ทำมาสืบต่อกันมาเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นพวกผมเนี่ยครับมันเป็นภูมิปัญญาคือมันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจอนาคตนี่ผมว่า <laughs> การผูกพันนี่การต้มเกลือเนี่ยผมก็รัก คือคนที่ที่ต้มเกลือนี่เขา ใจเขารักหมดทุกคนนั่นแหละ แต่อนาคตนี่นี่แหละที่อยากให้ลูกหลานมาสืบแบบว่า คือไม่อยากไม่อยากให้มันสูญหายไปถ้ามันสูญหายไปปุ๊บอย่างนี้คนบ้านเราเนี่ยจะเอาเกลือที่ไหนกิน ภูมิใจครับมัน คือมันเป็นแบบว่าผมว่าเกลือเราจะไม่ถึงขนาดนี้นะ เพราะว่าการที่เราทำไปเราก็ขายแค่ประเทศเพื่อนบ้านแค่ลาว ที่เขารู้จักคือเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆเนาะคนเขาไปประกวดเราก็ไม่รู้เขาเอาไปยังไงอย่างนี้นะ นั่นแหละ แต่ถ้าเรื่อง เอือปลานี่ มัน บ่นั่นแหละครับคือสโลแกนแบบว่าเอือปลาบ่เน่าเอือเต่าบ่เหม็น <laughs> เอือเอ็นแข็งแกแด
สำหรับการผลิตเกลือบ่อหัวแฮดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานจากกลุ่มชนที่เข้ามาต้มเกลือ ซึ่งทำให้บ้านท่าสะอาดกลายเป็นชุมชนที่มีลักษณะร่วมกันของคนที่มีบรรพบุรุษเป็นคนต้มเกลือที่สืบสานส่งต่อจากบรรพบุรุษต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ ที่สะท้อนถึงการปลูกจิตสำนึกในการรักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งยังคงผูกพันกับชุมชน นับว่าการยืนหยัดในวิถีดั้งเดิมของเส้นทางเกลือสินเธาว์ ณ จังหวัดบึงกาฬมีคุณค่าของการเป็นมรดกทั้งในเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรม บนวิถีแห่งความเรียบง่าย อันแสดงถึงวิถีชีวิตที่เข้าใจธรรมชาติในการทำเกลือสินเธาว์ ด้วยภูมิปัญญาบรรพบุรุษที่สูบน้ำบาดาลใต้ดินขึ้นมา เพื่อต้มสกัดเกลือออกมาเป็นเม็ดสีขาวอันเลอค่าที่สัมผัสได้ และเป็นสิ่งหนึ่งที่ล้ำค่าบนผืนแผ่นดินอีสาน มาร่วมสร้างความเป็นปึกแผ่นของสังคมไทย ด้วยการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส